เล่นกับกล้อง
บรรยากาศดีจริงๆสดใส
<laughs> ไม่รู้จะออกมาสวยไหม
ฉันประทับใจในความร่าเริงอารมณ์ดีของคุณ
ได้แล้วเดี๋ยวเราไปอมเกลือนิดหน่อยก่อนปวดฟัน
ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน
มีทั้งถูกทั้งแพงอะแป้งเขาน่ะ
รอยยิ้มของคุณ ทำให้ฉันพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้คนมองเห็น
เล่นกล้องเล่นกล้อง เล่นกล้อง
ซื้อมาจริงซื้อมาจัง
ขอบิ้วอีกแล้วนะคะขอบิ้วแล้วก็พิ้วนะคะ <laughs> ชอบเล่นอะไรประมาณเนี้ยชอบเล่นกับเล่นกล้องเล่นกล้องไม่มีอะไรทำเนาะ เล่นกล้อง
เออน่า แล้วคนเราก็มีความสุขกันอย่างคนอย่างไปอ๋อมันถ่ายลงทุกวัน ถ่ายลงเฟซทุกวัน
<laughs> เดี๋ยวนี้
โอ้ยสมศรีนี่นานๆลงทีนี่
นานๆลงทีใช่ไหม
ถ้าลงเมื่อไหร่นี่
เพื่อนเพื่อนเข้ามาเพียบใช่ไหม
ถ้าลงทีนะ
<laughs> เออ
ถ้าลงทุกวันนี่ก็ไม่ไหวอะใครนี่เขารำคาญ
ของฉันด้วย ฉันเลยต้องมุ่งมั่น ที่จะก้าวไปเป็นคนที่ทุกคนสนใจ
เอ๊ะวันนี้เราก็ อากาศมันก็ไม่ได้หนาวแล้วแต่เราใส่เสื้อนี้ออกมานอกบ้านเนี่ยเราก็
และวันนี้ ฉันก็คืออากิโกะ คุโด นางเอกเบอร์หนึ่งของประเทศ
มันกระทบแสงหน้ามันก็เลยสว่างนะคะ
สว่างค่ะ
จริงๆแล้วก็เราก็ไม่ได้สวยขนาดนี้
สวยอยู่
ก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยก็ใช้ แอปใช้
ถ่ายต้นไม้ใหม่ขึ้นนะ
แอปฮะ
ต้นไม้อ่ะ
ต้นไม้ใช่ไหม
มันเปลี่ยนมุมแล้วเนี่ย
เอาเปลี่ยนมุมละ <laughs> เพิ่งสังเกต
เปลี่ยนเมื่อวานนี่
สายตาคู่เดียว
เพิ่งสังเกตละ
ที่ฉันรอคอยให้เขาหันมามองฉัน
ชวบ ชวบ
เปลี่ยนมุมใหม่แล้ว
อ่ะเขาบอกให้ถ่ายกับเป็นพรีเซนเตอร์ต้นไม้หน่อย <laughs> พรีเซนเตอร์ต้นไม้หน่อยเอ้ย1
ก็คือคุณ ที่จะได้พบกับ
นาทีเอง เออไม่ได้เอาไอ้นั่นมา
ดีไหมได้ไหม
แต่ ได้แต่ต้นนี้ก็สวยนะ
ถ่ายให้ไหม
ต้นนี้ก็สวย
ไปทำมานี่เลยนะ
นักธุรกิจตระกูลดัง คู่ควรกับดาราสาวคนเก่งอย่างฉัน แฟนของคุณยังเฉินเป็นที่สุด
ดูหมอกก็เป็นเหมือนกันนะป้านะ
เป็นเหมือนกันใช่ไหม <laughs> ตรงนี้แสงถ้าแสงตรงหน้ากระจกนะมันจะสวยมากเลยสิมันกระทบแสงไฟเขาบอกให้ไปซื้ออะไรนะที่
เป็นหมอก
เรื่องอะไรเหรอคะ
ว่าเป็นหลอดไฟแล้วมาติดตรงเวลาเราจะทำถ่ายคลิปแบบมันจะทำให้หน้าเราสว่างแบบประมาณเนี้ย มันจะสวยรูปมันจะออกมาสวยอะ
ผมเกรงใจว่าที่คุณมั่นตัวจริง
เอาเข้ากล้องด้วยกันกับเราหน่อยไหม
ไม่เดียว มันไม่สวยอ่ะโอ้
<laughs> สวย
เอ๊ะ
<laughs> สวยแต่ง
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยหน้าบอก
ไม่ <laughs> แต่บอกอีกอะ
ทำไมไม่ได้ ทาอะไรดี
สวยอยู่ใครบอกไม่สวย
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้ายอมใจคุณเล่น อย่าเพิ่งเครียดไปสิคะ
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะแต่งหน้าไม่ครบสูตรค่ะ
ไม่ไล่ไม่ไล่ใช่ไหม ไม่ไล่แต่งหน้าไม่ครบสูตร <laughs> ของเราก็ยังไม่ครบสูตรเอ้ยเราอ๋อของเราก็มี
เออ แต่ของเราได้
ของเราได้อยู่
ของเราได้ของพี่ศรีไม่ได้คิ้วไม่มีเลย
ใจ มีรอชมอยู่บอกว่าชอบ
คิ้วบ่มีเตี้ย
เล่นกล้องนะคะเล่นกล้องเดี๋ยวจะเอาไป
คู่หมั้นของคุณ เป็นไปอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ให้ลูกค้าสวยก่อน
ทำ ลงคลิปหน่อยนะคะ <laughs> ลงคลิปไม่รู้จะถ่ายอะไรละ
ให้ลูกค้าสวยก่อน นั่งสวยทีหลัง
ก็เลย
แก่แล้ว 50 เอาอะไร
สงสัยลูกหมาที่บ้านรอแล้วเนี่ย
ฉันอยากจะเจอว่าที่คู่หมั้น
มากมาย
โอ้
ของคุณ
แค่นี้ก็
ยเห็น
แล้ว
พอใจแล้วหรอกนะ
โอ้ยใช่
เธอคงเป็นคนน่ารักมาก
ขอแสงหน่อยขอแสงตรงนี้หน่อย
เอาเลย
แต่ฉันคงไม่
มันสวย <laughs> โดนแสง
เอาเถอะเอาเถอะ
ดีเลย
ไฟแล้วมันสวย
ผมจะดูแลคุณครับ
คือพี่ขาดแสงไม่ได้ถ้าขาดแสงเนี่ย
ขอบคุณ
คือดำ
<laughs> มันมืด
มันมืด <laughs> ต้องถ่ายแบบว่าตอนอยู่ใกล้ใกล้แสงไฟ
แล้วอยู่ฉันจะอยู่กับ
ต้องยิ้มเยอะๆให้เห็นแสง
ประมาณ ยิ้มเยอะก็ไม่ได้ตีนกาขึ้นอีก <laughs> ไอ
<laughs> จริงค่ะ ไม่ต้องการมาทั้งหมด
มาหมดเลย
มาหมดข้างหน้า
ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นตอนไหนเนาะ
เออ วัยรุ่น50กว่า
วัยรุ่น <laughs> โอ๊ยตายตายตาย
ไม่สวยขนาดนี้เรา
ใช่นี่ <laughs> จะสวยขนาดนี้เลย
<laughs> ชมเองชมเอง
ชมเอง
ไม่มีใครชมเราชมเอง
ชม ชมเอง
วัยรุ่น50กว่า
ไม่ต้องนะคุณนอย
ก็จริงอ่ะ
วัยรุ่น 50 กว่าใช่
รุ่นเราก็ เอารุ่นกันละรุ่น50
50 up 50 up 50 up
ชีวิตนี้ฉัน
อันนี้รุ่น51
ต่อให้เธอแสดงละครตบตาเก่งแค่ไหน ก็ไม่มีทางรู้จักตัวตนของเธอ
โอ้ยหัวเราะซะ
เธอเรียนรู้ตัวตลอด
หัวเราะซะขนาดนี้
จะพยายามทำให้ตัวเองแย่ไปกว่าเดิม
หัวเราะบ่งบอกถึงอายุ
แต่ไม่จบ
<laughs> เมื่อวานหัวเราะกับใครเนาะในไลฟ์สดของใคร หัวเราะซะแบบโอ๊ย หัวเราะซะ
คงมีใครชี้คนเดียวที่รู้จัก
บ่งบอกอายุของตัวเอง
ส่วนใหญ่ชิดจริงๆ
ยังไม่ได้สวัสดีเขาเลยอ่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เจ็บมากไหม
คลิปนี้พี่แฟร์ก็ถ้าจะบิ้วหน่อยๆอีกแล้วนะคะ
ตัวเองอยากได้แสงจะเอาปะ
ก็มัน
ดีขึ้นหรือยัง
ก็มีบ้างเนาะนานๆก็จะทำคลิปแบบนี้ออกมาทีก็ไม่ได้ทำทุกวันนะคะ
เมื่อวันนี้ไทชิไม่มาช่วยฉันไว้
ก็ มา
ฉันคงถูกทำร้ายจับตัวไปแล้ว
ก็ประมาณนี้นะคะก็สวยสวยประมาณนี้แหละ
ขอบคุณที่ปกป้องเธอ
ตัวจริงก็อาจจะขี้เหร่กว่านี้นะคะ พูดอีกพูดอีก คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็เล่นอีกแล้วนะคะก็เล่นไปเรื่อยเนาะ เล่นเล่นนะคะ ก็มาแบบ ก็คลายเครียดนั่นแหละ <laughs> ก็คลายไม่รู้จะพูดยังไงก็เล่นกับกล้องนั่นแหละค่ะเล่นกับกล้องก็เดี๋ยวก็จะเอาไปลงคลิปนะคะ ก็ลงนิดๆหน่อยๆนะคะ หน้าขาวไปไหมสิ
ไม่ขาวค่ะ
ไม่ขาวหรอ พอ ถ้าเราอยู่ห่างแสงไฟมันก็จะแบบมืดมืดไปหน่อยหน้าก็จะไปอีกแบบนะ จะ
ไปมุมไหน
เป็น <laughs>
ไม่มี
พอแล้วมั้งได้กี่นาทีแล้วเนี่ย
ศิลปะของการจัดดอกไม้
เดี๋ยวขอสัก7 นาทีดีกว่า
ไม่ใช่แค่จัดให้สวย
นะสิ
แต่เป็นการทำสมาธิ
เข้ากับเราหน่อยนะเขียนคิ้วแล้วอ่ะเฮ้ยทำดั้งก็ยัง
ฮะ
<laughs> เข้ากล้องกันหน่อย
ยังเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวภาพสุดท้ายขอ
ไปแล้ว ทำเองแล้ว
ภาพสุดท้ายขอหน่อย <laughs> เขียนคิ้วแล้ว
มันไม่งามเท่าที่ควรจ้ะ
ทำดั้งด้วยเสริมดั้งด้วย
เออ
เสริมดั้งด้วย
เดี๋ยวคิ้วไม่เท่ากันอีกยุ่งเลย
<laughs> พี่สิเวลาเขียนคิ้วเองนะแบบอ้าวตายแล้วคิ้วมันแบบมันสูงข้างนึง <laughs> เออสิว่าจะไปทำคิ้วอยากไปทำไหม
คิ้วนี่มันเขียนยากนะ
ตรงนกตรงนี้เหรอร้านนกตรงนี้เหรอ
เออ เออ
อยากทำนะ
วันนั้นอยากทำเหรอ
ขี้เกียจอยากทำขี้เกียจเขียนเอง <laughs> เขียนแล้วเบี้ยวทุกที กลายเป็นคิ้วเหินฟ้าไปเลย ดีไหมอะตรงนั้นที่ก็ส่วนไม่ถามไม่ดูก่อนเผื่อว่าอยากทำตรงนั้นอะโอเคไหมที่อยู่ข้างหลังเนี้ย
ทำด้วยกันบอก ก็ดีกับ เขามีชื่อเสียงนะนกคิ้วสวยนี่นะแต่ว่าเมื่อก่อนนี่เขาก็เคยมา
อ๋อมีชื่อ เหรอ
แนะนำให้เป็นเพื่อนกับเราว่าอยากให้เราแนะนำลูกค้าแต่เราก็ไม่ทำถ้าแนะนำเขาให้ 200
อย่าถือสานะคะในคลิปนี้ก็คือเล่นเล่นนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปลงนะคะเพื่อแบบ ก็ให้ทุกคนชมมาแหละ <laughs> ใจทุกคนชมแหละว่าพี่สวย <laughs> ก็สนุกสนุกกันแหละค่ะไม่มีอะไรมากหรอกพี่ก็ เออพี่ก็ค่อนข้างจะ ในบางเวลาก็ติ๊งต้องเหมือนกันนะคะติ๊งต้องเหมือนกันละค่ะ ก็ไม่มีอะไรเนาะ
เดินไป
ก็ในบางเวลาที่
ถาม
เราก็ต้องหามุมที่เราสบายใจบ้างนะคะ <laughs> เสื้อตัวนี้นานแล้วนะสี <laughs> ใส่ เออชอบใส่นะเสื้อตัวนี้มันใส่สบายมันไม่ได้มีราคาเลยแต่มันใส่แล้วเราชอบเวลามันหนาวหนาวอะนะ
อันนี้ก็ไม่มีราคา20 บาท
20 บาท
6 ตัว 100ค่ะ
<laughs>
แต่กางเกงนี่แพงหน่อยฮาร่า
พาราใช่ไหมเออนั่นแหละมันก็เลยผสมผสานดูดีดูดี
ไม่ได้ของเธอ
<laughs> ของเราก็เสื้อก็ไม่มีราคาเนาะตัวละ
เสื้อ 20 บาท
ใช่ใช่
ฮาร่านี่แพงไหม
อันนี้เท่าไหร่วะ199 <laughs> เสื้อ199คือใส่มาหลายปีมากแล้วตัวนี้อ่ะชอบใส่เวลา
เข้าไปซื้อที่ร้านที่เขาขายถนนคนเดินมันจะมี 20 บาทเราก็ไปเลือกเอา
งั้นมอบอกเรา ของสาวมาเจอรับ
6 ตัว 100
จริงๆนะเสื้อตัวนี้พี่ใส่มานานแล้วเวลาช่วงแบบว่าอากาศเย็นๆฝนตกอะไรเนี่ยเราก็ใส่ออกนอกบ้าน
เสื้อที่เปิ้นใส่ที่เป็นเชิ้ตเป็นอย่างเงี้ย20 บาทเท่านั้นเอง
ใช่ไหม
ก็ต้องชอบไปซื้อ
เออพี่ไม่มีเวลาไปดูอ่ะสิตรงร้านตรงไหน
ต้องชอบไปซื้ออะ ใครจะว่าไงก็ช่างเถอะมือสองก็ซื้อ
ใช่ไหม มันก็ใส่แล้วมันก็โอเคเนาะ อันนี้คุยกับเพื่อนนะคะคุยกับเพื่อนไม่ได้คุยคนเดียวนะคุยเพื่อนนั่งอยู่ใกล้ๆจะขอก็ถ่ายรูปก็ไม่ยอมให้ถ่าย <laughs> เขาบอกยังไม่สวย
เออ
คือพี่นี่สวยแล้วพี่ก็เลยถ่ายได้ <laughs> ชมตัวเองชมตัวเอง <laughs> ไม่ใช่คนสวยหรอกค่ะจริงๆแล้วเราก็นะใช้แอปกันนั่นแหละ ส่วนมากก็จากกล้องมันก็คือถ่ายออกมามันก็สวยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
นี่ถ่ายวิดีโอ
อันนี้ก็คือเป็นความน่ารักของพี่แฟร์นะคะพี่แฟร์ก็น่ารักได้ประมาณนี้
วันนี้ไปซื้อที่ปัดแก้มมาใหม่
<laughs> ค่ะ
ที่ทาให้ป้าน้ำอย่างเนี้ย เกลียด
นะ
ซื้อมาใหม่
ซื้อมาใหม่ใช่อ๋อที่ท้าย
ฮะ
ที่ให้พี่เมื่อกี้เหรออ๋อเออถึงว่าสวย
ทาอย่างนี้ ซื้อมาตอนนั้นไปฮอต
<laughs> ถึงว่าสวย อันนี้ก็กางเกงยีนก็ตัวละ100เองนะเกดใส่เกงยีนตัวละ100
<laughs> อย่ามาบอกยี่ห้อนี้นะ คนนี้หรอ
ไอ้แบบแพงๆเราก็ไม่ใส่ไง <laughs> เออได้กี่นาทีแล้วอุ้ย อุ้ยตายแล้วสีมันกลายเป็น10 นาที <laughs> อุ้ยพอแล้วเท่านั้นอ่ะ บายบายนะคะทุกคนคลิป
ทำไมอ่ะ เยอะไม่ดีหรอ
ไม่ก็ได้อยู่แต่ว่าจะทำสัก7 นาทีเอาคุยเพลินโม้เพลิน <laughs> ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะไม่รู้จะเอาลงดีไหมเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ รักทุกคนที่รักพี่แฟร์นะคะ รักทุกๆคนที่รักพี่แฟร์นะคะ ขอบคุณค่ะ จะบอกรักใครดีเนาะ <laughs> รักทุกคนนั่นแหละรักทุกคน ก็ตอนนี้พี่แฟร์ก็ผ่านเรื่องของพี่ยูมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็กราบขอบพระคุณ ทุกน้ำใจทุกกำลังใจที่หลั่งไหลไปบ้านพี่แฟร์นะคะในช่วงที่พี่แฟร์ stream นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะซึ้งในน้ำใจของทุกๆคนเลยนะคะที่เข้ามาช่วยที่บ้านพี่แฟร์นะคะ ก็คลิปนี้ก็จบคลิปก่อนนะคะมันหลายนาทีละบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวขอรูปสวยๆหน่อย ขอรูปใกล้แสงไฟ <laughs> เดี๋ยวจะหามุมก่อนหามุม โอเคโอเค มีต่อคุณละ ขอบคุณนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ